ได้แล้วบ่
ได้แล้วค่ะ
ใส่คู่ละเต
ใช่แล้วค่ะ
จ้าค่ะได้แล้วค่ะซิดเบ็ด ปลาติดแล้ว
ปลาตอด
จ้ะ ปลาติดน้องวาลินแล้ว มาซิดเบ็ดเนี่ยไข่มดแดงอีกแล้วค่ะมานี่ นี่จ้ะ เนี่ยไข่มดแดง
มาแบบ ที่
คุณยายเพลงนางอยู่ฟังพูดเป็นเงียถักแท้ค่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าคุณยายได้หรือบ่ได้ เพิ่งบักกันออกมา วันนี้น้องว้าหมานแล้วค่ะ
โอ้ย
น้องว้าหมานค่ะได้ไปเข่งตัวที่สองแล้ว
จับวัฒนัด
จ้าเอ้ย ปลาขาว เวียนปลาเข่งปลากาโอปลานิน
ปลาเข็งไง เอาเบ็ดฉันก็ยุ่งจังสิเอ้ย
ปลานินปลานิน โอ้โห
ปลานินออกสามคนติ
ปลานินปลานินค่ะปลานิน เรื่องตัวน้อยๆด้วยนะว่าตัวใหญ่ปานใดด้วยนะ
เอาแล้วเนาะ
เอาเลย โอ้ยมันนี่เป็นได้ปลานินค่ะ ได้ปลาเค็งจ้ะ ได้อีกแล้วค่ะ <laughs> มันกินไข่มด
น้ำท่อทางมั้ง
แม่นบ่
มองน้ำมองน้ำท่อ
มันนี่น้องว่าหมานแท้มื้อเนี่ย <laughs>
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันหมานแล้วเด้ค่ะมื้อเนี่ยมันหมานได้4-5ตัวแล้วจับภาพตอนขึ้นบ่ได้ทันน้องว่าจักเทื่อค่ะน้องว่าอีกแล้วค่ะ บ่ถึง2 นาทีเลยดึงเอาดึงเอา ดูค่ะเพิ่นได้หลายตัวแล้วด้วยเนี่ยหมานแต่น้องวาลินคนเดียวเลยมื้อเนี่ย น้องวาลินหมานได้7-8ตัวแล้วค่ะ
นั่นละปะ
แม่น อ้าวก็สิรุ่นน้องวาลินแล้วค่ะมื้อนี้
ไปด้วยกันนี่ละ มันพัด
ยังบ่หล่อนวะ ยังบ่หล่อนยังบ่หล่อนรุ่นต่อ
ลมพัดแหมมันโยนบ่ได้ตั้งใจ
ลมพัดบ่
บุ้ย
ลมพัดมื้อนี้ลมเพลมพัด
ไอ้ยะ
อุ๊ยของกันค่ะ ซิดเบ็ดในนาข้าวมื้อนี้ค่ะด้วยเหยื่อไข่มดแดง อ้าวน้องวริน ว้าว นี่เป็นผลงานค่ะ แต่ว่าน้องวรินเพิ่นหมานมื้อนี้ได้4ตัวน้องวรินเพิ่นดึงเอาดึงเอาค่ะรู้ป่ะค่ะพวกได้ฮอดปลานิล เพิ่นหมานเด้มื้อนี้
อันนี้น่าจะสั่ง
จ้ะเดี๋ยวย่างไปเบิ่งของคุณยายเพ็งค่ะคุณยายเพ็งก็อยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าคุณยายเพ็งนั่นเป็นเหยื่อถักแท้ มื้อนี้ปลาสันก็บ่ค่อยได้ปานใดมื้อเนี่ย เอ้า ก็ได้อยู่ตัวเนี่ย เห็นบ่ ได้ปลาเข็งตัวน่ะแม่นบ่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ คุณยายได้อยู่เว้ยมื้อน่ะ
ใส่มาแต่ห่วยสี่ตัวปลาขาวสองตัวปลาเข็ง ตัวนึงปลาขะแยง
อยู่นี่
มานี่ได้ที่หาตัวเลย
4-5 ตัวแล้วติพ่อ โอ้โหยายได้อยู่มื้อเนี่ย
โอ้ยอยากให้แอมเห็นมือได้ปลาอันตองนี้เนาะ
ตองตัวบักใหญ่ติ
โอ้ยแปดตัวเนาะ
ดึงเอาดึงเอาเพิ่นว่า
โอ้ยก็เคยเห็นปลาตองแต่เที่ย
น้องวาลินอยู่ฝั่งพู้นโฮมแดงๆใหญ่ๆพู้น
ที่ไปซื้อมาคือกับกันมาล้างเลยก็ปลาดุก กระเดิดเด้อ มันกระเดิดต้องกินลงแล้วดีเลยกระเดิดอะแบบนี้
ย่างออกมาหาจากคุณยายเพ็งได้ปลาเข็งน้อย
ปลาเปลี่ยนดีไปนี่วัดปลา
เมื่อกี้นี่น้องวาลินก็ติดปลากระเดิดค่ะ แต่ว่ากล้องมันก็เออเลอ ฟังผลคุณยายเพ็งแล้วได้ปลาเข็งซั่น แย่มาเบิดแล้วป่ะ
แบบนี้ก็บ่ติดเท่านะ แต่ตอนได้ก็บ่ได้ ลูก มันก็สิเบียดพวกนี้ละมั้งเย้ แต่ก็บ่รู้ว่าบ่สันทัดเท่าใดวะ หลุดอ่ะ เอาไหม เออหมดแต่คนจับ นี่
ยายได้อีกแล้ว ลูกปลาอหย่างบุซั่นว่า ว้าว ลูกปลายี่สบ
ขึ้นไปสุด แสดงว่ามันเป็นตัวสั่งใช่ไหม
จ้า
กระเดิดนี่ไล่กาดเนาะ นี่เด้อแท้ จบมันยาย
น้องพลินเอาแล้ว
กระเดือดค่ะ
เฮ้ยน้องว้าแม่
ได้บ่
ได้ เอ้ย น้องว้าน่ะจนว่าเสียบเงียบ่ทันเลยค่ะ
<laughs>
มื้อนี้เพิ่นเสียบเงียบ่ทันเลยน่ะพอวางปุ๊บติดปั๊บเลย
พุ่นตอนแล้วพุ่น
อุ้ยติ ติดแล้ววะ
นี่ยังบอกปลาอ่อนมันบ้อน
จ้ามันบ่อนดีๆด้วยแม่
ของยายกับบ้านอยู่เตี่ย
บ้อนหรือพ่อมาหักว่าตอด
มาเข้าโฮมมานำกันก่อน
มันคนละเงียกัน
จ้า
มันก็เลยว่าได้เนาะ
ใครเนี่ย ไป แลนจิ้มแล้วยัง
คุณยายได้ยินเสียงท่านี่ดึงเอาดึงเอาคุณยายมาหาเลย คุณยายย่างมาหา หลุดแล้ว
ปลากระเดิดยังให้ช้อย
ซื้อด้วย
ซื้อแล้วแม่ซื้อละ5 บาท
ซื้อสำเร็จชุดละ5 บาท จมดิ้งแล้วบ่ติดเลย เอาลองวางดิ
อันนั้นเป็นปลากระเดิดเลย
แม่น
จ้าปลากระเดิดละลายอ่ะ
ปลากระเดิดกระเซ็น
เอาของหักฉันเอา ดึงกันเด้อ ยังเหลืออยู่
แต่หน้า
จมบ่
จมบุ้ยแม่
ดึงเลย
เนาะพอโยกโยกซะเนาะ แต่ปานนั้นก็หล่อน
มันเป็นอันนั้นมันเป็นปลากระเดิด
ปุ่นไปละ เฮ้ยบ่แม่นเฮืออีหันติเอ้ย
ยังว่าอยู่นี่ล่ะ โอ้ย
บ่ทัน
ถอยจมเลยว่า
ทันบ่ทัน
ได้ปลาขาวค่ะ สถานที่ตรงนี้ ซิดได้ตลอดเลยค่ะไปแล้ววะไปลูกคอกค่ะเป็นฝูงไปแล้ว
มันตื่นสอบนี่
เออมันตื่นเสียง
โอ้มันง่ายเลยว่ะ
ฝูงบักใหญ่เลยคือที่โตใหญ่เติบเนาะแต่ที่มันบ่อนนี่แหละเนาะ
แม่นแม่นตัวใหญ่เลย
พาดไปแล้ว
เห็นอยู่ตีในโทรศัพท์
ไม่เห็น นางสิเบ็ดฝูงปลาลูกคอกค่ะ ไปแล้ว ปาดว้าฝูงบักใหญ่เด้อเด้เนี่ย
อืม
ปลาลูกคอกวนอ้อมเบ็ดเฮาอยู่ อ๋อเป็นฝูงเลย ไปแล้วไปแล้ว ปาดแม่มันนำด้วยเนาะ
แม่มันต้องอยู่บ่อยู่หน้าก็อยู่กลาง
ว้าว้าเบ็ด
โอ้ปลาตอด
โอ้โหฝูงปลา
พวกปลาตองปลากาปลากระเดือด ปั๊บ
มื้อนี้น้องวลินหมานค่ะ ล่ะค่ะเบิ่งปลาน้องวลินเด้อ น้องวลินเพิ่นหมานมื้อน่ะ
ที่กลับแล้วยาย
กลับแล้วค่ำแล้ว
กลับแล้ว
เฮ็ดอันซิดเงียมันเบิดซื่อๆ